ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดอุโมงค์ครับจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีอายุมากกว่า 700 ปีเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับมาเลยครับ ทุกคนครับใครที่จำกันได้นะในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องอุโมงค์ผาเมืองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องร่างนครานะครับก็คือเขาจะถ่ายที่นี่เลยนะครับสถานที่จริงที่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างมากันเลยครับ
วัดอุโมงค์นี้นะครับสร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้ามังรายมหาราชครับและจวบจนมาถึงรัชสมัยของพระเจ้าคือนาธามิกราชครับเจ้าผู้ครองเชียงใหม่พระองค์ได้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ครับซ่อมแซมพระเจดีย์แล้วก็ยังได้สร้างอุโมงค์ที่ถัดจากฐานพระเจดีย์ด้านเหนือขึ้นเนี่ยเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่และสวยงามครับที่เชื่อมต่อกันถึง4อุโมงค์เลยทีเดียวครับ
ทุกคนครับพอเข้ามาข้างในนี้แล้วนะครับก็จะเป็นทางเดินนะครับก็คือ จะเป็นทางเดินที่สามารถทะลุกันในหลายๆทางนะครับ ลองเข้ามาดูกันเลยครับ ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น part หนึ่งส่วนหนึ่งเนาะ ในน่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับแล้วพอเราเนี่ย ทางซ้ายและขวาก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ทางซ้ายและขวาเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ก็มีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ย พระพุทธรูปเยอะมากนะครับในแต่ละมุมของที่นี่เลยนะครับ ครับเมื่อกี้เป็นวัดอุโมงค์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระเจดีย์ข้างบนนะครับตามกันมาเลยครับ
เดินผ่านบันไดพญานาคขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะพบกับเจดีย์ที่สูงตระหง่านเลยครับ รูปทรงเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ทรงลังกาผสมพุกามครับซึ่งสมัยพญากือนานั้นเนี่ยทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์สายรามันวงศ์วันนี้เราเดินทางกันมาในวันธรรมดานะครับก็รอบๆเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยเข้ามาไหว้สักการะพระเจดีย์อยู่เสมอครับการเดินทางแต่ละครั้งนะครับเราก็จะได้ทั้งความสุขแล้วก็มุมมองใหม่ๆอยู่เสมอ ให้เรามีความสุขทุกครั้งนะครับเมื่ออยู่นอกบ้านแล้วเจอกันตอนต่อไปครับ